คุณจะเห็นได้ว่าเราได้ทำการวาดภาพไปแล้วนะที่เมื่อสักครู่นี้เราก็จะวางแบบขาโต๊ะให้เสมอกับหัวกระเบื้องที่ผมเลือกใช้หัวกระเบื้องใช้กระเบื้องเป็นแบบเนี่ยคือกระเบื้องมันไม่หลอกเรานะเพราะกระเบื้องมันจะมีความมิติที่ได้ฉาบอยู่แล้วนะ เป็นกระเบื้องแผ่นหกสิบคูณหกสิบนะอันนี้ก็ผมแนวขานะก็วางตามแนวขาเลยเดี๋ยววิธีนี้จะขั้นตอนนี้จะยังไม่เชื่อมเต็มนะจะเชื่อมแบบแต้มๆมาก่อนนะเพื่อในการแก้ไขครับเดี๋ยวอาจจะมีตรงไหนต้องแก้ไขก่อนนะครับเดี๋ยวขั้นตอนนี้ก็ต้องทำการเชื่อมล็อกไว้นิดนึงก่อนนะ โอเค นะครับ ในการเชื่อมแต้มจุดที่สำคัญมาก่อนนะ ระหว่างระหว่างจะมีการเชื่อมแต้มก็รักษาแนวเส้นให้ดีนะอย่าให้มันขยับตอนนี้ยังขยับไม่ได้นะ ความยากของเก้าอี้แบบนี้ก็คือ เรื่องขององศาในการตัดเหล็กนะ ตอนนี้นะฮะเราก็มาดูแนวแนวเส้นนะแนวเส้นคืออะไรนี่นี่ครับนี่ นะเราเสียบไว้นะครับก็ตัวนี้เราถือว่าได้ชุดแล้วเอาเดี๋ยวกลับฝั่ง เส้นมันตัวล่างแต้มบางๆนะแต้มบางๆ ใช้ไฟหนักๆนะคือแต้มทีเดียวติดเลยนะ นี่คือวิธีการประกอบขึ้นรูปเก้าอี้นะ ทีละหลายๆตัวนะครับถ้าทำทีละตัวเนี่ยก็คือไม่ต้องยุ่งยากนะประกอบทีเดียวจบเลยแต่ถ้าเราทำหลายๆตัวก็จะเป็นต้องทำจิ๊กเพื่อให้ตัวต่อๆไปมันเหมือนกันหมดนะครับอ่าตอนนี้ก็เข้าผ่านขั้นตอนการออกแบบมาแล้วนะฮะเข้าสู่วิธีการทดลองแล้วครับตอนนี้นะได้แล้วหนึ่งชุดนะต่อไปตัวต่อไปเอาตัวล่างอ่ะเชื่อมมาก่อนนะเป็นแบบนะตัวเนี้ยคือตัวที่เราต้องแบบมันจะกลายเป็นจิ๊กไปในตัวแล้วตัวนี้คือตัวที่ผมต้องประกอบใหม่ในหนึ่งตัวจะมีทั้งหมดสามชุดด้วยกันคือหนึ่งอันนี้หนึ่งชุดอันเนี้ยสองชุดอ่าโอเคช่างเชื่อมเลยครับ เมื่อเราจับขาโต๊ะจนได้ระยะนะตอนนี้เราก็ได้เข้าสู่ขั้นตอนวิธีการเชื่อมนะก็เชื่อมพอติดนะครับไม่ต้องแน่นไม่ต้องเต็มมากเอาแค่พอติดนะครับ เพื่อง่ายต่อการขยับปรับเปลี่ยนเห็นได้ว่าตอนนี้เริ่มมีซี่แคมนะเข้ามาจับชิ้นงานแล้วเพราะว่าการชิ้นงานขยื่นนะ ตอนนี้เป็นตัวก๊อปนะก็ตัวต้นแบบอยู่ด้านล่างนะตัวก๊อปก็อยู่ด้านบนนะ อ่าเมื่อเชื่อมเสร็จนะตอนนี้เราก็จะใส่ ทำมันเหมือนกันนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับจะอยู่ในในแนวเดียวกันสำหรับเพื่อนๆเอ่อที่อยากจะลองประดิษฐ์โต๊ะเก้าอี้ใช้เองนะเป็นจำนวนมากๆนะอยากรู้วิธีการช่างเขาทำกันยังไงก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือวิธีการประกอบจิ๊กนะนี่จะเห็นว่าตรงนี้ผมเหลือไว้ทำไมฮะอันนี้ต้องเป็นคำถามแน่นอนว่าทำไมไม่ทำให้มันเต็มเหมือนด้านล่าง อ่าโอเคมันยังไม่เสร็จครับเดี๋ยวมารอดูกันต่อไปนะครับว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้ต้องใช้ซีแคมล็อกไว้ก่อนนะกันการมันดิ้นนะครับทุกคนแต่ถ้าเกิดตัวนี้สำเร็จออกมาปุ๊บไม่ได้แก้แบบนะ เราจะทำจิ๊กจิ๊กแบบถาวรนะครับอันนี้คือจิ๊กชั่วคราวนะโอเควิธีการทำจิ๊กอ่ะดูอันนี้ก็เดี๋ยวทำการเชื่อมนะอ่าจับล็อกช่วยล็อกไว้ก่อนนะกันก็ได้เห็นว่าค่อนข้างจะงุนงิดนะใช้ตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์ในการทำงานนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะกระแสไฟค่อนข้างที่จะอ่อน นะเห็นไหมพอกลับฝั่งมาก็เชื่อมอีกฝั่งหนึ่งนะครับเหมือนกันเลย อืมพอ อ่ะโอเค อันนี้คือชิ้นงานที่ประกอบไปแล้วนะ ชิ้นงานตอนนี้จะมีสองชุดอย่างที่ผมบอกนะส่วนไอ้ตัวล่างจะมีหนึ่งหนึ่งชุดเดี๋ยวเวลาประกอบด้วยกันจะมีประมาณนี้เลย แล้วก็มาดูว่ามันขึ้นรูปแล้วจะเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ช่างมาเชื่อมก่อนก็มาดูว่าหลังจากเสร็จแล้วเนี่ยไอ้สองชุดที่เชื่อมมาเมื่อสักครู่นี้นะเนี่ย มันจะต้อง เป็นลักษณะที่ตรงกันและเท่ากันและองศาที่แบบไม่ผิดเพี้ยนเลยนะเนี่ยมันจะต้องตรงกันอย่างนี้นะขนานกันเป๊ะนะ คือตอนนี้คุณยังไม่ต้องไปมองรอยเชื่อมนะเพราะว่ามันยังแค่เป็นการแต้มชิ้นงานเฉยๆนะครับ ก็ประมาณนี้อ่ะนะครับมันจะขนานกันทุกจุดนะแล้วก็ ซึ่งลอกแบบมาจากตัวนี้ชุดใหญ่โอเคผมขออนุญาตไปประกอบกันต่อแล้วกันนะครับไป ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นะครับก็เป็นการประกอบตัวประคองของชิ้นงานที่กำลังจะมาประกอบในจิ๊กของเรานะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นสามชุดนะจะเป็นแบบตรงข้ามกันนะครับแล้วก็ตรงนี้นะเพื่อที่เวลาเอาเหล็กวางเนี่ยมันจะได้เข้าไปในล็อกบล็อก โดยที่เราไม่ต้องใช้ปากกาจับหรือใช้ซีแคมจับเหมือนตอนแรกนะ เห็นไหมฮะก็จะประมาณนี้เลยเพื่อนๆก็ลองมาเป็นแนวทางนะส่วนแผ่นพื้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครมีแผ่นเหล็กที่เรียบๆจริงๆอ่ะก็สามารถใช้ได้จะดีมากเลยนะตอนที่ผมไม่มีผมใช้เป็นแผ่นกระเบื้องคุณสมบัติของกระเบื้องเนี่ยมันเรียบอยู่แล้วนะมันก็ทำให้มิติของขาโต๊ะเราจะไม่กระโดกกระเดกนะครับไอ้ตัวนี้เราตัดมาก็เป็นองศานะมันเป็นองศาอยู่แล้วนะครับทุกคนองศามันขึ้นอยู่กับว่ามันขึ้นอยู่กับว่าขาโต๊ะของคุณมันจะฉีกออกแค่ไหนนะอันนี้มันฉีกออกค่อนข้างจะเยอะนะครับข้างบนยี่สิบห้าเซนข้างล่างเอ่อโดยประมาณห้าสิบเซนนะก็ห่างครึ่งๆนะครับเอาโอเคพอถึงระยะนี้ก็คือสามารถเชื่อมได้เลยมั้ย อันนี้ก็คือวิธีการทำจิ๊กนะครับชุดแรก ระวัง วางวาง การที่ช่างเคถอดจากฝั่งนี้แล้วไปคว่ำฝั่งนู้นเหตุให้รู้ว่าทั้งสองด้านมันเท่ากันนะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะไปอยู่ฝั่งไหนมันก็จะได้เออองศาที่เท่ากันหมดก็เป็นหลักการง่ายๆนะครับเป็นการเทสไปในตัวด้วยว่าเหล็กที่เชื่อมฝั่งนู้นแล้วมากลับมาเชื่อมฝั่งนี้ จะได้เออองศาที่เท่ากันไหมนะครับถ้ามันไม่เท่ากันเนี่ยเวลาประกอบขึ้นบนตัวเนี่ยมันจะทำให้เก้าอี้เราบิดมันเบี้ยวนะครับผม อ่ะโอเค ตอนนี้ไปเราก็จะมาประกอบเป็นตัวนะ ซึ่งเรายังไม่มีจิ๊กใช่ไหมฮะเดี๋ยวต้องหาวิธีทำจิ๊กก่อน เพื่อง่ายต่อการประกอบนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจิ๊กเราจะหน้าตาเป็นยังไงมันจะออกมาเป็นยังไงครับอ่ะโอเค ตอนนี้เราปลดระวางเจ้าจิ๊กตัวนี้ก่อนนะครับอ่ะพอมาถึงในขั้นตอนนี้นะครับ เกี่ยวกับการประกอบชิ้นส่วนต่างๆนะครับ เข้าด้วยกันนะครับก็คือด้านหัวเก้าอี้นะฮะนี่นะครับทุกคนผมก็ประกอบทิ้งไว้ก่อนนะ เพื่อเอ่อให้ง่ายต่อการทำจิ๊กนะครับ ตัวนี้จะเป็นต้นแบบนะครับในการทำเก้าอี้เลยนะครับโอเค ก็ตอนนี้นะผมจะใช้เป็นปากกานะครับจับทุกมุมนะครับของขาเก้าอี้นะครับ เข้าด้วยกันนะแล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ก็ทำการลอกแบบออกมานะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะ เป็น บล็อกสำหรับวางเหล็กแล้วก็เชื่อมนะครับ ทางด้านหัวเก้าอี้นะครับนี่ครับทุกคนก็ทั้งมุมเนี้ยผมจัดไว้แล้วนะครับ ทุกมุมจะได้ฉากเท่ากันหมดนะครับ ก็เราจะรู้ได้ไงว่าจะได้ฉากเท่ากันหมดจริงหรือไม่จริงนะครับ ก็คือถ้าหากว่าเราถอดบล็อกเนี่ยออกมานะครับ แล้วก็หมุนครับ ถ้ามันไม่ได้จริง ๆ มันจะเข้ากันไม่ได้นะครับเนี่ยไม่เข้าได้หมดนะ เข้าได้ทุกมุมนะ เห็นไหมครับ อันนี้หมุนอีกทีนะครับ อ่าเข้าได้ทุกมุมนะ ก็ประมาณนี้ หรือแม้กระทั่งแต่กับหัวกับหางนะครอบทางด้านบนนะครับ ก็ยังสามารถใช้งานได้นะครับ เข้าได้ปกตินะอ้าวโอเค แล้วเราจะทำไงต่อไปนี่นะครับ บอกผมจะเอาตัวเนี้ยมาเชื่อมทางด้านล่างเพื่อรองไว้นะครับ แล้วก็เอาเหล็กขาครอบไปที่ชิ้นงานตัวจิ๊กทางด้านบนของเรานะครับ จากนั้นก็ทำการเชื่อมเลยนะครับ ก็ในส่วนนี้นะครับอุปกรณ์ที่มาทำนะก็คือเศษเหล็กทั่วๆไปแถวๆนี้นะที่หาได้นะก็เป็นเหล็กฉากฉากนิ้วนะครับเนี่ยตอนนี้ฉากนิ้วมาตัดเป็นแว่นๆนะครับ แล้วก็มาลองประกอบนะฮะก็แค่นี้เองอ่าโอเคเดี๋ยวหลังจากนี้ไปเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆไว้เป็นแนวทางด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวิธีการสร้างจิ๊กประกอบเก้าอี้นะครับทั้งหมดประมาณสักสามสิบตัวนะครับมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้โอเค ไว้ไปติดตามมาต่อนะครับว่ามันจะเป็นไงต่อไปครับผมไปครับโอเคหลายคนอาจจะสงสัยว่าวิธีการตัดเหล็กตัดยังไงให้เท่ากันหมดนะอันนี้ผมบอกทุกคลิปนะก็คือ ลักษณะนี้เลยนะ ก็ผมจะใช้เป็นจิ๊กตัดอีกอีกเช่นเคยนะครับ อันนี้หลายคนอาจจะรู้จักนะก็เป็นลักษณะนี้ ไว้ขนาดแล้วตัดนะเท่าๆกันทุกอันนะครับ เครื่องตัดเนี่ยผมใช้เป็นเครื่องตัดคาร์บายนะ หรือที่เรียกว่าคาร์ไบนะครับเนี่ยเป็นลักษณะนี้นะ ก็จะมีความคมนะครับ การตัดที่เอ่อได้ความคมได้ความแม่นยำสูงนะและชิ้นงานทุกชิ้นจะเท่ากันหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่เพียงองศานะครับนิดๆหน่อยๆครับ ก็จะตรงเป๊ะเลยทีเดียวนะครับ เท่ากันหมดทุกอันครับแน่นอน อันนี้ขึ้นจิ๊กที่หนึ่งนะครับจิ๊กที่หนึ่งประกอบไว้ก่อนนะครับ เมื่อเราตัดเหล็กได้ขนาดทุกจุดทุกส่วนนะฮะเราก็จะมานำใส่จิ๊กชุดแรกชุดแรกที่ประกอบไว้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ อ่า นำขาเข้ามาวางไว้นะครับ แล้วก็เสียบเข้ากับบล็อกจิ๊กนะครับ ที่มีอยู่นะฮะจากนั้นก็ใช้ส่วนหัวบนของเก้าอี้นะครับ เป็นตัวสั้นนะตัวนี้ยาวประมาณ ยี่สิบ เซนนะฮะประกอบลงที่ตัวจิ๊กครับ ลักษณะนี้นะแล้วก็เชื่อมเก็บที่ชิ้นงานนะนี่คือขาจิ๊กชุดแรกนะก่อนที่จะเอามาขึ้นจิ๊กชุดใหญ่นะ ก็คือตัวที่หนึ่งครับเบอร์หนึ่ง ผมตั้งชื่อว่าจิ๊ก A นะฮะ ส่วนจิ๊กจิ๊ก B นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่เลย นะครับ เมื่อถอดชุดจิ๊กออกทั้งหมดนะฮะก็จะเป็นลักษณะนี้ นะ สวยงามครับ และนี่ก็คือผลงานของเจ้าเครื่องตัดคาร์บายนะเราจะเห็นได้ว่าชิ้นงานที่เราตัดมาเนี่ยมันจะมีลักษณะที่ตรงนะแล้วก็คมมีขนาดที่เท่าๆกันนะทุกๆอันนะเมื่อเราผ่านจิ๊กตัวตัดแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ครับทุกคนมามีตัดแบบใหม่ๆนะ ลักษณะของเขาก็จะองศาที่เราต้องการนะครับทำให้เราสามารถทำงานได้ไวขึ้นนะเร็วๆขึ้นนะครับก็ดูนะครับเหล็กหนึ่งกองผมตัดแป๊บเดียวนะ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับเห็นไหม ใบลักษณะนี้มันจะมีประสิทธิภาพนะดีกว่าใบทรายนะทั่วๆไปถ้าใบตัดทรายเวลาตัดมันจะฉลับนะมันจะไม่ตรงอย่างเงี้ยให้มันตรงนะตรงองศาตรงเป๊ะเลยมันจะไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับในตัวของเออเหล็กที่เราตัดนะครับแล้วก็เมื่อตัดเสร็จผมก็จะมาประกอบเข้ากับจิ๊กนะฮะจิ๊กที่ที่ว่านี่คือตัวนี้ครับ นี่เลยครับทุกคนมันจะได้องศาที่ชัดเจนนะชัดเจนนะคือเราไม่ต้องไปตัดแล้วมาแต่งตัดแล้วมาแต่งนะนี่ทีเดียวจบนะฟึบเดียวจบเลยนะครับแล้วก็ทุกด้านด้วยนะฮะ ตัวจิ๊กนี้ที่ผมตั้งไว้ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะลักษณะการทำจิ๊กนะประมาณนี้เลยชุดที่หนึ่งเป็นตัวแบบนี้นะนี่คือชุดที่หนึ่งจะเป็นลักษณะแบบนี้เป็นตัวตัวยูนะตัวยูของขาโต๊ะชุดโต๊ะนะชุดที่สองก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ชุดที่สองนะฮะที่เราทำไว้ โอเค อันดับแรกเลยนะครับเราจะใช้เป็น ชุดนี้นะนี่เลย นะครับใส่เข้าไปที่จิ๊กของเรานะครับประมาณนี้เลย มันใช้งานง่ายครับผมใส่ขาให้ตรงอย่างนี้นะเนี่ยที่ผมทำล็อกขาไว้แล้วก็กดลงไปตัวนี้จะเป็นตัวบังคับส่วนกลาง center ของตัวเก้าอี้นะฮะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะใช้เป็นตัวนี้ ใส่นี่ปุ๊บแล้วก็เสียบเข้าไป เห็นไหมมันใช้งานง่ายครับทุกคนเห็นไหมถ้าเราจะประกอบเก้าอี้ทีละหลายๆตัวนี่มันทำเป็นร้อยตัวนะเราจำเป็นจะต้องทำแบบลักษณะนี้ขึ้นจริงเสียเวลาแค่จิ๊กวันเดียวนะครับต่อมาก็สบายละเชื่อมอย่างเดียวนะครับโอเคถึงวิธีการเชื่อมเนี่ยผมก็จะเชื่อมตรงนี้ก่อนนะครับทางด้านบน ก็ หลังจากเราเชื่อมเป็นชุดอย่างนี้ได้นะชุดด้านบนนะเราก็จะมาวางเป็นตัวเรียกว่าตัวค้ำค้ำด้านล่างนะก็แบบลักษณะนี้นะครับ วิธีการใส่เนี่ยผมก็วางจิ๊กไปแล้วตากล้องไม้ใกล้เห็นไหมพอวางปุ๊บเราก็จะเชื่อมผมจะเชื่อมแค่ด้านล่างนะด้านบนแต้มไว้เราไปเชื่อมด้านล่างเต็มเพราะว่าเราไม่อยากให้มันเป็นรอยเชื่อมนะมันจะสวยงามกว่านะครับโอเคทั้งสี่มุมนะครับเนี่ยวางพอดีเลย จะเห็นได้ว่าไอ้เครื่องตัดเนี่ยผมไม่ได้อวยนะมันใช้ดีจริงๆนะสำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องตัดเอ่อคาร์บายนะครับข้อเสียของเขานี่คือราคาแพงแต่ว่าข้อดีของเขาเนี่ยคืออย่างที่ทุกคนเห็นนะครับโอเค เป็นไงครับลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะ จากนั้นเราก็ทำการเชื่อม นะเราขออนุญาตเชื่อมก่อนโอเคเชื่อมเลยครับ ที่ผมเชื่อมล็อกตัวค้ำเนี่ยเรียบร้อยนะผมจะมาเชื่อมด้านล่างด้านบนแค่แต้มเดียวนะครับเพราะว่าเพื่อความสวยงาม เชื่อมเยอะไปมันจะไม่สวยนะครับโอเคผมก็จะมาเชื่อมด้านล่างนะครับก็กลับฝั่ง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาที่ผมก็เชื่อมไว้บ้างแล้วนะครับบางส่วนนะครับเรามาเชื่อมฝั่งนี้ต่อ โอเค ตอนนี้ก็ทำการเชื่อมเสร็จเรียบร้อยนะทุกมุมทุกจุดนะครับเดี๋ยวเรามาถอดถอดชิ้นงานออกจากจิ๊กนะครับ วิธีการถอดมันค่อนข้างจะยากหน่อยนะเพราะมันจะคับพอทุกส่วนมันประกอบเข้าด้วยกันแล้วเนี่ยมันก็จะคับวิธีการถอดก็ออกทางด้านล่างขึ้นบนนะ นี่ นะครับ ลักษณะของเก้าอี้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับพร้อมใช้งานสำหรับใครที่กำลังมองหาวิธีการทำเก้าอี้นะฮะเอ่อคราวละสิบยี่สิบตัวนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับก็มันจะซ้อนกันได้นะเพราะว่าขนาดมันเท่ากันทุกตัวนะก็จะเป็นลักษณะนี้นะเห็นไหมครับหลังจากที่เราประกอบจิ๊กเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะทำให้เราสามารถที่จะทำงานคนเดียวได้เลยนะครับไม่ต้องใช้ผู้ช่วยแต่อย่างใดเลยครับก็ถือว่าง่ายต่อการประกอบนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งแนวทางนะครับให้เพื่อนๆนะครับว่ามีประโยชน์แค่ไหนก็คอมเมนต์มาคุยกันที่ใต้คลิปได้เลยแล้วกันนะครับ ก็หลังจากขั้นตอนทุกๆขั้นตอนของเรานะครับเสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยดีแล้วนะครับต่อไปก็เป็นการทาสีนะซึ่งสีที่นี่ผมใช้เป็นสีดำด้านนะแต่ว่าผมจะไม่ใช้เป็นกาพ่นสีเพราะว่ากาพ่นสีเนี่ยมันฟุ้งครับแถวนี้มันเป็นชุมชนนะครับก็เลยต้องใช้เป็นเป็นลูกกลิ้งแทนนะครับควรไม่ควรก็อันนี้แล้วแต่ความถนัดของทุกๆคนเลยนะครับอันนี้ก็ผลงานที่เสร็จแล้วนะครับหน้าตาก็ประมาณนี้เลย นี่ครับทุกคนโอ้โหสวยมาก นะมีความวินเทจนะครับมีความเป็นแบบ loft นะครับอันนี้ก็เป็นสไตล์ของเก้าอี้นะครับที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับก็โหทุกคนสวยมากนะ ที่เป็นดำด้านนะแล้วก็เอ่อ mix กับหัวโต๊ะนะครับที่เป็นไม้สักนะครับแล้วก็ลงสีเป็นสีทึบนะครับนี่นะประมาณนี้นะครับโอ้โหสวยมากทุกคน เอ่อลักษณะของความสูงนี่ก็อยู่ประมาณหกสิบห้าเซนติเมตรนะกำลังดีนะครับกับโต๊ะบาร์ทั่วๆไปนะนี่ครับทุกคนตอนนี้ก็เริ่มทาสีกันได้หลายตัวนะ ก็สีนี้จะเป็นสีไม่ใช่สีน้ำมันนะมันเป็นสีผสมทินเนอร์นะก็จะทำให้มีความแห้งไวนะครับหลังจากทาเสร็จเนี่ยไม่นานประมาณสิบนาทีก็แห้งเลยนะครับก็คือมันหมาดนะครับสามารถซ้ำได้เลยนะครับก็จะประมาณนี้ครับทุกคนนะครับนี่โดยเฉพาะช่างเคนะครับอันนี้การเก็บสีนะครับเก็บสีเบื้องต้นนะแล้วต่อจากนั้นก็ทำการกลิ้งด้วยลูกกลิ้งนะฮะ นี่ครับก็เดี๋ยวอีกทีหนึ่งผมจะพาไปชมว่ามันเสร็จแล้วเนี่ยจัดเข้าชุดโต๊ะนะอ่าลักษณะของโต๊ะชุดนี้นะมันจะสวยแค่ไหนนะครับอ่ะไปชมกันครับ
Come on, come on.